สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองแคดดี้สาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงของบ้านแคทเองเนาะพี่น้องสิพาพี่น้องเลาะชมแค่สองไปสวนสวนนั่นอยู่หัวดงพี่น้อง เราสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงเลย ตอนนี้ก็กำลังขี่รถออกไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆพี่น้อง ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องไปเลาะเก็บบักม่วงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางแหวเข้าสวนหัวดงเนาะพี่น้อง อันนี้เป็น เดินมัน ที่ถ่ายไปคลิปก่อนๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งสวนดอกไม้แม่ใหญ่สวนสวนหญ้าเพิ่น อันนี้ก็สิเป็นสวนสวน สวนหญ้าแม่ใหญ่เนาะพี่น้อง
เฮ็ดอีกแล้วบ่บาดนี้
ฮะ
เฮ็ดอีกแล้ว
บ่ อันนี้สวนดอกไม้แม่ใหญ่เนาะพี่น้อง
ปลูกผัก
ปลูกมีผักมีหมากพริกแล้วก็ อันนั้นสิเป็นหญ้าหญ้าเอาไว้ให้งัวกิน
ก็ปลูกมัน
เนาะพี่น้องทางนี้ก็สิเป็นเดินมัน อ้อมขึ้นไปฮอดเทิงหมดแล้วพี่น้องเดินมัน อันนี้ก็แม่ใหญ่แคทเองเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ปีนมาเบิ่งแหน่ เพิ่นกำลังรดดอกไม้พี่น้องรดผักตอนนี้ มะม่วงสุกแล้ว
บ่สุกบ่ได้ว่ามาขาย
เบิดแล้ว ยังอยู่
ยังได้ยังสองสามหมาก
จักหน่อยสิพาพี่น้องลงไปเลาะเบิ่งต้นมะม่วงเนาะพี่น้องต้นมะม่วงก็หลายหลายแม่ใหญ่เพิ่นปลูก ปลูกเอาไว้ให้ลูกหลานกินเนาะพี่น้องดกขนาดเลย หวานแซ่บ
เดี๋ยวเบิ่งรถกันนะมันสิค่ะ
จักหน่อยสิพาพี่น้องย่างไปเลาะเบิ่ง อันนี้ก็ต้นมะพริก ต้นมะพริกเพิ่นก็ปลูกเองพี่น้อง ดกขนาดเลยมะพริกกะ
ว้าวน้ำหัวน้ำ
<laughs> ต้นพริกก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นพี่น้อง จักมื้อสิพาพี่น้องออกไปเลาะเบิ่งเมื่อหน้าโดย นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง แค่สิพาพี่น้องไปเลาะเก็บบักม่วงบักม่วงสุกพี่น้องบักม่วงสามฤดู หอมหวานพี่น้อง อืมบักม่วงสุก
อันม่วงหน่วยใหญ่
ม่วงหน่วยใหญ่พี่น้องพันใหญ่หน่วยละโลผู้ได้พี่น้อง อันนี้ก็มีแต่เครื่องปลูกแค่นี้ ดอกไม้
แล้วก็ถ่ายบักม่วงคง
มีแต่ดอก ดอกไม้ดอกดาวเรืองพี่น้องหลายขนาดงามขนาดพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องอย่างไปเบิ่งต้นดอกม่วง มะม่วงที่แค่ถ่ายคลิปก่อนเนาะพี่น้องแต่ว่ามันสุกแหละ
หลายบ่
ตอนนี้ก็กำลังสิเลาะเก็บบักม่วงเนาะพี่น้อง ช่วงยามแรงๆแดดมันก็สิบ่ร้อนพอดีแหละพี่น้องส่ำนี้ ไปเลาะเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง ข้างล่างนี่ก็สิเป็นต้นดอกดาวเรือง อันนี้ก็มีแต่เครื่องปลูกหลายพี่น้องอยู่ในสวนหัวดงกระดกดก
ถ่ายยับลงเอาบักนาวนี่
เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งว่ามีหน่วยได้สุกเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง
เอาได้ได้ต้นมาได้จะถ่ายบัก
อันนี้ก็ช่วงแรงพี่น้อง มันก็สิบ่ทันสุกค่ะ มีหมากสุกอยู่ทางทางด้านในพี่น้อง
ถ่ายในบักนาวนะบักนาวทั้งลูกนั่น
เลย เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งทางหลุมนะพี่น้อง
ถ่าย
หมากหมากข้างในน่ะก็อยากสุกแหละแต่ว่าเอาบ่ถึง เห็นว่านี่หน่วยนะก็สุก หน่วยนะสุกเลยได้นะบ่มีแนวต่อ อันนี้ก็สิเป็นต้นต้นมะนาวนะพี่น้อง ต้นมะนาวก็มีอยู่หกเจ็ดต้นพู้นแหละทางด้านนะ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่ง บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง เลาะเก็บมะม่วงสุก เลาะเบิ่งว่ามีหน่วยได้สุก เก็บเวลานี้มันก็อากาศก็ดี
เก็บเออ
บ่มีแนวต่ออันเอาบ่มีใหญ่ตัวมันนี่มันสูง
ฮะ
ตัวทางเทิงมันสูงมีแนวนะอายุ ก็เอา
พี่บักข้าวกะไรนี่
กำลังสิเก็บบักม่วงเนาะพี่น้อง มาหลอกเก็บบักม่วงสุกตอนนี้ก็มาหลอกเก็บบักม่วงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นยามแลงตะเว้นก็ตกดิน
ม่วงหลายหลาย
บักม่วงก็หลายพี่น้องดกดกบักม่วงสามฤดูบักม่วงมัน หาหลอกเก็บหมากตัวมันสุกพี่น้อง หมากสุกมันสิอยู่ทางเทิงพี่น้อง
ดำๆนั่น
บ่มีไม้แหมน
กาวติดหยังแต่มันเอาไป
แล้ว
เอาไปก็ใส่แล้วมันทำมาได้เห็นเขาใส่นอนก่อนจ้างเอาไปหน่อย ที่เราว่ามันโกนนั่นนะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งทั้งน้องทั้งหลุมนะพี่น้อง
มาด้วย
หวังปล่อยปลาเลี้ยงปลาดุกพี่น้อง
เช้าโถงเป็นเช้าลูกโหกลุ่มแล้วเนี่ยเอาแม่จะไปเอาใส่น้ำเอา
อย่าง ถ่ายถ่ายต้นข้างหลัง บรรยากาศยามแลงมันสิเป็นตาอยู่พี่น้อง มันเป็นดงบ่มีคนรบกวนเรา หมดก็ได้ละ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง บ่อนปล่อยปลานะพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อนปล่อยปลา ทางแคมหนอง นะพี่น้อง ทางหลังนั่นก็สิเป็น ตูบตูบเพื่อนน้ำตู้มาถ่ายคลิปก่อนนะพี่น้อง อากาศอากาศแถวนี้น่ะสดชื่นแรงพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติบ้านเรา เดี๋ยวไปเลาะเลาะเก็บเอาหมวงต่อเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง บ่อนปล่อยปลาลงนะพี่น้อง ปลาดุกพี่น้องนะบ่อน เลี้ยงปลาดุก ปลาดุกปลานิลพี่น้อง ปล่อยลงในกระชังบ่อนนี้ เพราะว่าเฮ็ดแบบนี้เวลาเราตักมันก็สะดวกสบายพี่น้อง เวลาคนมาซื้อหรือว่าเราต้องการสิกินก็มาตักเอาเลย
ใส่มาแรงคนใจใส่มาแรงที่เขาเลยครับ
โอ้
ใส่ตัวแรกแล้วก็นอนฟังสถานการณ์มันก็
ได้เลยเนาะพี่น้องหมากหนึ่ง
ใช้เป็นไงไปไงใส่ไปได้นั่นไปอมอยู่ใส่มือวะ คือไปจิ้มแควให้ตุ้มงามเห็นเรื่องนวดฝ่ายเขามาให้ใช้มันล้มไปเท่านั้นนะ
กำลังสุกพี่น้อง เวลาหมากได้สุกเข้าไปอันนี้ไปใส่มันก็หลุดลงมาเลย
เออ ให้มันล้มบวันแควเขาคอยเจ็บนั่นแหละกันแดกไปแล้วก็ถอดออกมาให้มันคาอยู่นะฮะ
หมากนี้สุกแล้วบ่
แล้วก็อมบัดนี่เออข้าอมไว้เติบก็ว่าให้หมดความเย็นมันแหละครับม้วน ค่ายขึ้นใส่อีก
หมดแดงกะลายพี่น้อง
แรกเนี่ยจะนอนเลยเชื่อเลย
ครบเต็มไปเลย
อมไหน
ทางนี้ได้มีหมากสุกอยู่บ่ หมากน้อยๆน่ะสุกไปจากมาทางเทิง
คอยนะดูกันเนี่ย เจ้าไปสีเมื่อเอาให้ แรงไม่นะ
แล้ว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 
มันจะคอยเยื่อง
หมากนี้สุกหรือบ่ยังนะ
อ่ามาจองเอา
ยังยัง
เอาอะไรเนี่ยเอากระปุกนะเอา จองก็ได้เอาจอง
มืดเลยนะพี่น้อง เก็บได้หมากเดียวพี่น้องมันขำก่อน <laughs> นี่นะพี่น้องจะเอาไป ผ่ากินเลย ปาดกินเลยนะพี่น้อง
ผู้ใหญ่ใช้ใช้สากมาแปลงได้ไง
นี่เนาะพี่น้องเก็บได้หมากเดียว
ใช้สากโคม
มันไก่อ่ะ อันนี้น้อยหนึ่งชอบไปปาดกินเลยนะพี่น้อง
ต่อโคมมันอยู่เพื่อนผมแหละ
ที่ขึ้นไปกินทั้งเฮือนอยู่เทิง
ว่าไม่ต้องไงไว้แล้วจังจังจังขึ้นหรือวะ แต่บ่ได้ไปเห็นยัง สากไว้เนี่ย
ไม่ไปเบิ่ง พี่น้องตอนนี้กะ มืดเลยเนาะพี่น้อง อันนี้กะสิเป็นต้นมะพร้าวต้นต่ำๆเด้อท่าน
ในหลักเลย
พี่น้อง หมักต้นมะพร้าว มีแต่แนวเครื่องปลูกแนวกินพี่น้อง ไข่มดแดง
ฮะ แล้วก็ ได้อยู่
กระตา ยังนี่ไก่ปลา นี่ตัวนี้สุกเลย ขอบใจ
แม่ไม่เอาองค์คนนี้มึงเราไม่ต้องอันนั้นหรอก ได้นั่นก็จะบอกแล้วก็แล้วก็ถามเลยนะบอก ผมถาม
ตอนนี้ก็เก็บบางม่วงขึ้นมาเทิงเลยเนาะพี่น้อง แคทก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แคทหน่อยเด้อพี่น้อง